ตอนนี้เราอยู่ที่ เกาะลอยค่ะ อันนี้จะเป็นสะพานคนเดิน
แสดงว่า ผู้หญิงกับแฟนไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน
นี่เกาะลอยค่ะ ไปค่ะ ไปเดินเที่ยวกันค่ะ สะพานนี้สร้าง เพราะว่าเป็นปีแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าอ้อย ไม่ได้มีเวลามาเลยนะคะ วันนี้พอดี กลับจากโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน แล้วน้องเขาก็เลยพามาเดินเล่น อากาศดีค่ะ ศรีราชาน่าอยู่ค่ะ
ข้ามเลยไปเลย
ถนนนี้ได้มาตรฐานเลยนะคะ
มานี่เอาขวามจุกมา
เดินสบายสบายลมเย็นๆ ถ้ามองไปทางขวา จะเห็นพวกคอนโดมิเนียม เยอะเลยค่ะ ที่นี่ศรีราชาชาวญี่ปุ่นอยู่เยอะค่ะ ที่เราเห็นข้างหน้านั้นก็คือถนนที่วิ่งจากฝั่งมาเกาะลอยนะคะ แล้วอันนี้เป็นการสร้าง เหมือนสะพานคนเดินที่คู่ขนานกันค่ะ เราจะได้ยินเสียงเรือนะคะ เพราะที่นี่ก็จะมีทั้งเรือประมงชาวบ้าน นี่นะคะ จะมีอยู่ลำหนึ่ง แต่ในคลิปจะมองไม่เห็น ก็จะออกหา หาปูหาปลาประมาณนั้นนะคะ ค่ะ เป็นเสียงของเครื่องยนต์เรือค่ะ ระหว่างเดินมาเนี่ยมันก็จะมีจุด ให้เรา ได้ยืนพักนะคะ ก็จะกว้าง สองฝั่งเลยค่ะ หน้านี้หน้าหนาวท้องทะเลจะใสค่ะ น้ำใส เราเดินจากตรงนี้นะคะ จากเกาะลอยออกมาเนี่ย เราจะไปถึง สวนสาธารณะเกาะลอย สวนสาธารณะเกาะลอยเนี่ย ก็เป็นที่ ประชาชน มาเดินออกกำลังกาย แล้วก็จะมีซุ้มคาราโอเกะ มี เขาเรียกอะไรนะ เล่น เล่นบอร์ดอะสเก็ตบอร์ด เออ แล้วก็จะมี เอ่อ อะไรนะที่ที่เขาเต้นเต้นหน้า เต้นหน้า เต้นหน้า เอ่อ หน้าห้างอ่ะเขาเรียกอะไรนะ เออแอโรบิก แล้วก็ถ้าเป็นช่วง มีงานเทศกาล ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาจัดงานค่ะ เช่น งานกองข้าว หรือก็จะมี สมัยก่อนมันจะมีงานเทศกาลญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีอยู่อีกไหม <coughs> คนศรีราชาก็เป็นชาวประมงกับชาวไร่ค่ะ ศรีราชาศรีราชาจะปลูกสับปะรด สับปะรดศรีราชาอร่อย แล้วก็ของทะเล อย่างถ้าหมึกเนี่ยถ้ามาจากเกาะสีชัง หมึกแห้งเกาะสีชัง เอามาย่างแล้วบดเนี่ย จะเป็นหมึกแห้งที่อร่อย เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นหมึกน้ำลึก อ้อแล้วก็สวนสาธารณะที่เราจะไปถึงเนี่ย ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายพวก เอ่อ ของสำหรับ มีทั้งโหน มีทั้งให้ปั่นจักรยาน มีหลากหลายมากเลยค่ะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วย แล้วก็สมัยก่อนก็จะมีคนตกปลาที่สะพานนะ แต่วันนี้ วันนี้ไม่เห็น แต่วันก่อนๆเคยเห็นมีคนตกปลาที่สะพาน ศรีราชาเนี่ยเป็นเมืองที่มีโรงพยาบาล ทั้งสมเด็จ สมิติเวชศรีราชา พญาไทศรีราชา แล้วก็ถ้าเลยจากตรงนี้ไป ไปทางบางแสนก็จะมีมบูรพา โรงพยาบาลชลบุรี โรงพยาบาลเอกชน แต่ถ้าวิ่งไปทางขวา ไปทางพัทยาก็จะเจอโรงพยาบาลแหลมฉบัง เรียกว่าคนที่เนี่ย มีความโชคดีที่ว่ามีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ อ้อ ที่เกาะลอยเนี่ยมันจะเป็นท่าเรือที่เราจะไปเกาะสีชังด้วย อืม อ่า ขอไปหน่อยจ้า คนสวย
ไม่งั้นนะก็ปีนเสาก็ได้ปะ แล้วก็แค่
จ้า ได้ยินเสียงเพลงนั่น มาจากซุ้มคาราโอเกะค่ะ เขาจะมีเหมือนกับ เอ่อ ผู้สูงอายุ <laughs> เขาก็จะมาร้องเพลงกัน บางคนก็ มาเดิน บางคนก็มาวิ่ง บางคนก็ เหมือนมานัดเพื่อน พบเพื่อนคุยกันประมาณนั้นนะคะ เออ ที่ที่เกาะลอยนี่ ไม่มีหาดนะคะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้มีหาดทราย จะเป็นหินก้อนหินอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไปทางซ้ายมือ เราจะเจอ โรงเรียน เราจะเจอโรงพยาบาลสมิธ แต่ว่าถ้าเราไปทางขวามือ เราก็จะเข้าเมือง เข้าตลาด เข้า เอ่อ ไป โรบินสันศรีราชา ไป โรงพยาบาลพญาไท แล้วก็
เราเหรอ กระโดดน้ำปะ
อ๋อถามว่า เซ็นทรัลศรีราชาอยู่ไหนเหรอคะ เซ็นทรัลศรีราชาไปทางซ้ายค่ะ อยู่ใกล้กับสมิติเวชศรีราชาค่ะ นี่ค่ะ เราเดินจน ใกล้ถึงสวนสาธารณะแล้วนะคะ สะพานจะ พาขึ้นไป นี่ค่ะ นี่คือสวนสาธารณะยามค่ำคืนนะคะ จะมียุงเยอะหน่อย นี่ค่ะ ก็มีของเครื่องเล่น นี่ค่ะ เกาะลอย ศรีราชา